ประเทศไทยมั่นคงประเทศไทยมั่งคั่ง
ครับผม
อยากให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าต่อไป
ดีครับท่าน
ผมอยากเห็นประเทศไทยสามัคคีกัน
ครับ
อย่างที่เขาว่า สามัคคีคือพัง
พลังครับ
สา
พลัง
สามัคคีคือพลัง
ท่านอย่ารีบพูดสิครับ
วันนี้มางานอะไร
งานบวชของลูกชายพี่บอลเชิญยิ้มครับ
คุณยายบอลจะยิ้ม
ครับผม
มีใครมาบ้าง
อ่ะนี่ไงผู้หลักผู้ใหญ่มากันเยอะแยะเลย
มีใครอ่ะ
อ่ะป๋าวันอยู่บำรุงพี่โก้ท่าทราย กำนันแฟรงก์ก็มาโอ้เยอะแยะมากมายครับนู่นพี่เก่งลายพราง
ไหนวันอยู่ไหนวัน
ครับท่าน เออท่านท่านใช้คำว่าสสดีกว่าครับท่านสสวันอยู่บำรุง
เขาเป็นอะไร
เขาเป็นสสไง
ผมเป็นนายกไง
ก็รู้แล้วครับท่านแต่ว่าต้องให้เกียรติเขา
ผมให้เกียรติด้วยผมให้เกียรติทุกคนน่ะนะไม่มีคนไหนผมไม่ให้เกียรติ
ก็ให้เกียรติ
อยู่ได้ป่ะล่ะ
จะอยู่ไม่ได้แล้วไงครับ
อยู่ไม่ได้ก็ย้ายไป
จะ มันจะย้ายไปไหนได้ล่ะครับท่าน
สบายดีหรือเปล่า